โอ้ย ดูดิ
อยู่ข้างหน้าเป็นเรือสวยมาก
อันนี้น่าจะเรียกว่าเป็นเรือโจรสลัด ใช่ป่ะ Pirate
ว้าว
Pirate of the Caribbean
photo ไหม
แล้วแต่ ทัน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  ทัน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 
มึงเลยนะ
ทัน เอ
อู้อู้
เย้
เอาแขนมาแขนมากอดเขาบ้างเออ
โอเค ดูดิ เนี่ย นี่ก็มีเรือด้วย เรือThe Pirate of Caribbean นะครับ อันนี้เราส่องไปเราจะเจอแจ็คสเปโร่ข้างในนะครับ สวยมาก ตรงนี้ก็มีลานเบียร์ด้วยนะ
นั่งกินเบียร์ไหม
นั่งลานมีลานเบียร์ด้วย ดูดิ คนเยอะเลยอะ แถวนี้คนเยอะ คนเริ่มเยอะแล้ว คนเหมือนถ่ายรูปบนโซนเนี้ยเพราะว่ามันเป็นโซนที่